มาหนึ่งเห็นไหมอยู่เดียวเตะกับป้าก็ลงหนึ่งหนึ่ง
ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้เลขแม่ตะเคียนทองก็ได้ส่งมาให้พ่อแต้มแล้วนะครับพ่อแต้มสิพามาติดตามต่ออยู่เนาะครับเนาะ
วิ่งหนึ่งก็รอด ตัวสี่ตัว
เสร็จละใบอัน
เขายาวหัวมันจะมาตัวห้องยังดี
ใบเก่ามัน งวดที่ผ่านมาก็จับคู่หลุดนะครับ FC ครับแต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นเห็นบ่ครับเพิ่นเน้นให้3ก็มา3เนาะครับเนาะเป็น53บัดมี73 93 03เลขออก53ครับงวดนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออยู่เนาะครับเนาะ เลขเด็ดแม่ตะเคียนทองให้โชคนะครับเนาะ ครับเอามาเบิ่งน้ำกันครับอยู่ที่
ขึ้นท้ายลูกมัน 453ตัวเดียวก็ถือ
เปิดเลย
เอาไว้ก็ตัวละพันเนาะ
เอาครับผม มาตามเลขแม่ตะเคียนทองก่อนที่พาน
มานำกันกับทีมงาน
กล่องลงมาข้างล่างก็เบิ่งซะก่อนนะพี่น้อง
โอ้
<laughs> เอาครับผม
16เนาะ
ครับ16 สิงหาคม
เลขสองตัวมันก็เลขสี่ตัว สี่สี่เอ็ดบนล่างก็เราบ่มี มันเป็นสี่ตัวดิ
เลขเด็ด แม่ตะเคียนทองให้โชคนะครับเนาะ โอ้เกือบสุดหนาเลย
เมื่อกี้เขาเพ่ง คิดแล้ว มันไม่เพ่ง
เอาครับเลขเด็ดแม่ตะเคียนทองนะครับพี่น้อง FC นะครับงวดประจำวันที่ 16
แต่ว่า เลขเพิ่นส่วนมาก
ครับ
จะมาแตะบน
ครับ
นะครับเด้อ FC แต่ว่าพ่อแต้มก็สิให้เป็นบนล่างไป
ครับ
นะครับ เพื่อว่ามันเข้าทั้งบนทั้งล่าง
ให้เป็นบนล่าง
เนี่ย
แต่ว่าให้เน้นบน
เน้นบน
ครับผม
แต่ว่าร่างสื่อกันขึ้นไว้
ครับ
เบิดมือนึงก็ซื้อมือไว้
<laughs> พี่น้องอาจารย์ใหญ่อยู่น้ำพี่น้องอาจารย์ใหญ่
เอามันออกบนถึงได้หลายจ้ะ แล้วออกล่างก็ขาดทุนนี่นะ
บนล่างเด้อพี่น้อง FC ครับผม
มันธรรมดา อันเรียกว่าถือมีนาขึ้นที่
เอาไว้
เลขวิ่งนี่บ่เคยรู้จักเทียนะพ่อแต้มว่า
บ่หลุดบ่หลุดบ่มีหลุดเลขวิ่งเขา
ครับผมเข้าตลอดทุกงวด
แม่น
แต่ว่าจับคู่หัน จะไม่ผิดไปนะพี่น้อง FC
เลขวิ่งเขานี่แน่นอน
ครับฉะนั้น พี่น้องอ่ะเบิ่งกันงวดนี้
เนาะเขียนตัวเองหน่อยเนาะเลขวิ่งเนาะ
ครับผม1กับ5มาแล้วครับผม
แต่ว่าเรียกเขาเจ้าบ่ใครมานำกันนะ
ครับผม1กับ5ประมาณกันบ่ครับ
บ่ ตามที่เคย นั่นมานี่
ครับผม
เขาก็เอาแล้วว่าแต่หนึ่งก็ นี่หนึ่งใหม่
เอาเน้นหนึ่งพี่น้อง FC ครับผม
เน้นหนึ่ง
อ่ะงวดนี้ พี่น้อง FC
วิ่งหนึ่ง ตัวสี่
ฟังเบิ่งไว้นะครับ พี่น้อง
เขามีสี่แล้วเขาก็เอาใส่กัน แต่ว่าตัวหนึ่งแน่น
โอ้วันนี้เพิ่นได้สีใหม่ นะครับ
โอ้เอาสีส้มห่วย
ได้ขายก็ได้ขายมันซุ่มเก่งเลยล่ะปากกา
โอ้ยผู้คนก็ได้ขายกันละ
นี่ว่าแต่ว่าก้มเก่งเลย
แต่ว่าเขาเจ้าก็จับให้ใส่มาอยู่ใน FC แต่ว่าเขาก็เอาตามที่เพิ่นจับมาเนาะครับเนาะ
ครับผม
เพิ่นให้มามีหลักห้า
หลักห้า ครับผม
51
มันหอกว่าได้เงินหมู่หาหนึ่งหมู่
52
มันบ่ได้หา ก็ได้หนึ่งตัวเดียวเนาะ
51 52
58นะครับ นี่คือหลักห้า ย้ำลงจังหน่อยก่อน หลักหนึ่งนะครับมันจะมี41กับ61
ไปหาได้หน่อยว่าบ่เห็นเขา
81
8
มันใช่
ครับผม
ครับชัดเจนไหมครับ FC
ว่าบ่ นี่ แดนเป็นหน้าว่า
นี่พ่อแต้มขออนุญาตเบิ่งก่อนนะ โอ้ มีแต่เลขสองตัวเลขสามตัวบ่มี
ครับผม
ครับมานี่ ติดหนึ่งนี่พ่อแต้มมัก ส่วนโตว นะครับ FC พ่อแต้มมักติดหนึ่งนี่มัก41
ครับ
61เอาแถวรุมนี่ละไป
ครับผม
81
ครับติดหนึ่งแล้วเนาะ
แม่นแต่ว่าหาหนึ่งนี่บ่มักหาหนึ่งนี่มันบ่มาใครมานำกันแหมเลขเขาเจ้า
ครับผม ครับผม
เจ้าจับคู่มาให้จังซี่
จับผู้ให้สี่ก็ได้
แม่นครับเฮาก็เปลี่ยนบ่ได้เด้
ครับเพิ่นให้มาหาหนึ่ง สองหาสองหาแปด
58
สี่หนึ่ง
61
หกหนึ่งแปดหนึ่งแต่ว่าให้ใจพ่อแต้มจะมัก
81ครับ
41 61 81 ติดหนึ่งครับให้หนึ่ง
บ่มันติดหนึ่งเด้เพิ่นให้เด่นหนึ่ง ครับคืองวดที่มามันเด่นสาม
ครับผม
ก็เข้าอีหลีสาม งวดนี้เพิ่นให้หนึ่งก็สิมี41 61 81ครับเป็นตัวเน้นเนาะครับเนาะ
ครับ ครับผม หรือบ่มักที่เพิ่นจับให้ หาตัวเด็ดตัวดีของ FC มาจับใส่หนึ่งก็ได้เนาะแต้มเนาะ
แม่นครับแม่น
ครับผม
เลขวิ่งนี่รับประกัน
หาถ้าชอบในชุดนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทั้งช่องและทีมงาน
ครับ
อันบ่มีหนึ่งอันบ่มีหนึ่งเขาเอาเงินคืน
อารมณ์ดีกันนะพี่น้อง FC ครับผม
ครับ
ครับผม
เอาพี่น้อง FC พ่อแต้มสิมาสรุปอีกที่หนึ่งนะครับเนาะเลขเด็ดแม่ตะเคียนทอง
ก็เลยละ สี่เส้นหาเส้นนี่ละ
สถิติพ่อแต้มเก่าให้เบิ่งแล้วเลขวิ่งงวดที่ผ่านมาเข้านะครับ เข้าตัวเน้น
ซื้อเนี่ยเท่า
นะครับ เพิ่นให้วิ่ง3ก็มา
กันไปเนี่ย14 11นั่นน่ะ
3นะครับเนาะแต่ว่ามันเป็น
18 เท่านั้นละ
53จับคู่หลุดไป ครับงวดนี้ก็บนล่างวิ่งรูด
หก
1กับ5นะครับเนาะเด่นที่ 1 ครับก็มี 51 52 58 41 61 81อันนี้คือติดหนึ่งนะครับพอเตรียม
เออ6 6 4 1 เด้อ เออ6 4 1กับ 4 1 กับ 14 นั่นล่ะก็ตัว18ตัวรอง
บ่ให้อันนี้หาหนึ่งนี่ นะครับ
เออซื้อไว้ซื้อไว้เขายันเขาที่
แต่ว่า FC มักตัวใดเฮากับพิจารณาเมื่อเอาเนาะครับเนาะ
มันเขาตีคนเขาได้มาอีกเขาลูกชายโทษนั่น
ครับจะได้ไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ นะครับ
ก็อยู่บอกอีกเลขเขาสะพอเลขเขามันพลาดยากเลยนะ
เทือนไปเข้าเลขดังเลขนั่นเขาเจ้าก่อนเนาะครับเนาะ ครับแต่ว่าเลขเพิ่นนี่ส่วนมากจะมาแตะบนนะครับ
เอาเขาไปมานำที่10จังโทรไปบอกเขามันเข้ากันก็ไปบอกกันแน่
นี่พ่อเตรียมให้เป็นบนล่างไว้เพื่อไว้เนาะครับเนาะ
ซื้อไว้รวด
ครับเอาพ่อเตรียมก็ขอยืนยันคำเก่าเด้อครับเด้อให้ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะ
วาย ซื้อไว้รวดมัน
สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
ห้องท้องมาไว้เขาสิบ่ขายดิ
นะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม
มันละมันหนึ่งนะเลขละใช้ 14 11กับ 18นั่นละ
ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ
นั่นน่ะ ว้ายสิไปซื้อหยัง
ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคน
มันบ่มีหรอกเลข มันบ่เขาเลขเขาเอง
ครับเอาสำหรับเขามาแล้วนะครับขันมักขันชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำเลยนะครับเด้อ
มันพลาดยากเลยมันน่ะ ซื้อจักหมื่นสองหมื่นตัว
ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เอาไว้พอกันที่คลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม